สาวโพสต์สงสัยใช่ขนตาหมูไหม เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ได้มีการแชร์ภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ถามโลกออนไลน์ โดยได้ระบุข้อความว่า เพื่อนๆคิดว่าใช่ขนตาหมูไหมคะ พอดีเราสงสัยมาก เอามาจากโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง เจ้าของโพสต์บอกว่าเขาสั่งต้มเล้งมา โดยในภาพจะเห็นได้ว่ามีขนตาข้างหนึ่ง เป็นแพขนตา ยาวงอนดูสวย แต่อยู่ในผิดที่ ซึ่งมาอยู่ในต้มเล้งถุงหนึ่ง หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ผู้คนต่างมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย บางรายถึงกับต้องผะอืดผะอมกันเลยทีเดียว กับสิ่งที่เห็นนี้ บางก็บอกว่าจากประสบการณ์เลี้ยงหมูมา ขนปริศนานี้ไม่น่าจะเป็นขนตาหมู เพราะขนตาหมูนั้นมีสีขาวตามสีตัวของมัน และบางรายก็ได้คอมเมนต์เอาฮาว่า หรือนี่อาจจะเป็นขนตาปลอมของแม่ค้าก็เป็นได้